เป็นหนังสือเป็นหนังสือแล้วก็เราก็ค่อยๆศึกษาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆศึกษาไปปฏิบัติไปเราปฏิบัติของเราอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอย่างเงี้ยบวกกับอ่ะเราจะสอนคนอื่นอ่ะเราก็ต้องมีปริยัติเวลาเราพูดอ่ะใช้คำพูดของพระพุทธเจ้าพูดอ่ะมันจะ ละเอียดละอ่อนมากกว่าการที่เราอาศัยแก่แต่ตัวที่เราปฏิบัติเองอ่ะเราก็เลยเริ่มต้นขวนขวายว่าเออเราเริ่มเห็นความสำคัญของการเริ่มเอาตำรับตำรามาอ่านซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้ากระบวนการศึกษาจริงจังไปเรียนใครสามารถทำได้ไปเรียนบาลีได้เป็นเรื่องดีมากยังมหาสมปองกับคุณแพรรี่เนี่ยเรียนผ่านกระบวนการของบาลีมาอันนี้ดีแต่ว่าตอนนั้นเขาอยู่ในบริบทของการเป็นพระเขามีเวลาในการศึกษาแต่อย่างฆราวาสอย่างเราอ่ะเราไม่มีเวลาในการไปนั่งเรียนบาลีไม่มีเวลาไปนั่งเรียนปริญญาใช่มันไม่มีเวลาเพราะ
ใครจะสอน ใครจะสอนภาษาบาลี
เราต้องขวนขวายในการทำมาหากินดังนั้นเรามีหนังสือเราเอาหนังสือมาอ่านเอาหนังสือมาศึกษาฟังก็ได้ฟังเอาอย่างนี้ก็ได้มันต้องเห็นคุณค่าของปริยัติเพื่อเราจะได้ตรวจสอบว่าไอ้สิ่งที่เราปฏิบัติมากับปริยัติที่มีอยู่เนี่ยมันเข้ากันได้ไหมปริยัติปฏิบัติปฏิเวทมันต้องไปคู่กันเนาะอย่างเงี้ยก็ศึกษาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่อยๆศึกษาไปอ่านไปพูดไปมันก็จะจำได้มากขึ้นอาจารย์เห็นโทษตัวเองอย่างหนึ่งนะว่า
ค่ะ
เวลามีประเด็นที่เราพูดผิดอ่ะแล้วมีคนออกมาเตือนอ่ะแล้วอาจารย์ฟังเออว่ะมันผิดจริงพอเรามันผิดจริงปุ๊บเราจะจำไอ้ตัวนี้ไปแม่นไปตลอดชีวิตเลยว่าเราจะไม่พลาดเรื่องนี้อีกเลยมันเป็นข้อดีเหมือนกันนะที่แบบว่าเราผิดแต่ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะในการผิดนั้นแต่มันเป็นเรื่องดีสำหรับเราที่เรารู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นความผิดพลาดและเราศึกษาน้อยไปเราอ่านน้อยไปเรารู้น้อยไปเราจำได้น้อยเกินไปเฮ้ยควรแก่การไปทบทวนตำรับตำราแล้วควรแก่การไปศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าไอ้เรื่องการปฏิบัติเนี่ยเราไม่ติดเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะเราทำของเรามาตลอดเราทำได้แต่ไอ้เรื่องความจำไอ้โดยปริยัติแต่ความจำเช่นประวัติศาสตร์พระพุทธเจ้าเกิดตรงไหนอะไรไอ้ตรงเนี้ยมันจำได้มันมีโอกาสพลาดได้มันมีโอกาสหลงลืมได้สัญญาตัวเนี้ยแม้แต่พระอรหันต์ก็ลืมได้เพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของการจดจำประวัติศาสตร์แต่หลักอริยสัจสี่ในใจเขาไม่มีวันเลือนอันนี้ไม่มีวันผิดไม่มีวันพลาดไอ้เนี่ยพลาดไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์การจดจำวันอะไรมาฆบูชาอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยหลงลืมได้หมดแต่อย่างเดียวที่จะไม่มีวันลืมคือหลักอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐที่มันจ้าแก่ใจเขาอ่ะจะไม่มีวันเสื่อมจะไม่มีวันเปลี่ยนจะไม่มีวันผิดได้เลยในเรื่องนี้
ค่ะ